สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลี้ยงวัวเด้อจ้า นี่ละจ้าพี่น้องจ้าวันหยุด มนุษย์เงินเดือนเนาะจ้าพี่น้อง ก็ต้องหาอิหยังเฮ็ด งัวก็ถูกค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเอาหญ้าให้งัวเด้อจ้ามื้อนี้ กินเก่ง อือ เทียนเอามาให้มันทางพี้เด้อ งัวถูกจ้าพี่น้องจ๋า ซื้อมาก็บ่ได้ขาย ก็ต้องมาขุนไว้จ้า ลุกลุก นี่จ้า งัวเถิกน้อยจ้าพี่น้อง ขายแม่มัน แยกขายเนาะจ้า เพราะว่าเราซื้อมา ถ้าเราเอาไว้เบิดซุตัว มันก็นอนทุนจ้าพี่น้อง ก็ต้องขายออก บางตัวก็ขายแต่แม่ออกไป บางตัวก็ขายแต่ลูกออกไปเนาะจ้า ก็คือช่วงนี้งัวก็ราคายังถูกอยู่จ้าพี่น้องจ๋า คนขายก็อยากได้หลายเนาะจ้า คนขายก็อยากได้หลาย นายฮ้อยก็ไปบ่ได้จ้าพี่น้อง ซื้อมาก็แบบนี้ล่ะค่ะ บ่แม่นว่ากดราคาเดะค่ะ บางครั้ง ถ้าซื้อมาแพงหลายก็ขายบ่ออกจ้าพี่น้องจ๋า เราก็ต้องมาเลี้ยงไว้เนาะจ้า เงินก็นอนทุน เพราะว่าบางคนก็มีแต่ว่าพ่อค้าไปกดราคานะคะ บางครั้งมันก็บ่แม่นจ้าพี่น้อง ถ้าเราซื้อแพงหลายเราก็ไปบ่ได้แบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าการค้าขายเนาะจ้า ก็ต้องหวังกำไรเบิดทุกทางเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวก็กำลังงามจ้าพี่น้องจ๋า ครึ้มจ้า ฝนสิตกค่ะพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าค่ะ เลี้ยงวัว นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ บางทีเราเอามาเราก็มีต้นทุนเดะจ้า บ่แม่นว่าบ่มีต้นทุนเดะพี่น้อง ตัดหญ้านี่ก็ต้องมีค่าน้ำมันเดะจ้า ไหนจะตอนเช้าก็ต้องให้อาหารเพิ่นเนาะจ้า เอารำให้กินเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ บางทีชีวิตนายฮ้อยก็บ่แม่นว่าแต่สิได้กำไรเนาะจ้าพี่น้อง บางคนก็สิมองแต่ว่าได้กำไรหลายเนาะจ้า ซื้อมาจริงจริงแล้วบางครั้งก็บ่แม่นค่ะพี่น้องคะ ได้ห้าได้สิบก็พอได้ซื้อกินนี่ล่ะจ้า คือจั่งตัวนี้ก็เอามาไว้ละสามเดือนแล้วจ้าพี่น้อง บ่ไปไสมาไส ถ้าขายก็ลุบค่ะ ขาดทุน เราก็จำเป็นต้องเลี้ยงไว้ล่ะจ้าพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้าพี่น้อง เอาหญ้าให้วัวเนาะจ้า ก็มื้อนี้มาจ่มให้พี่น้องฟังเนาะจ้าพี่น้องจ๋า จั่งแม่นราคาวัวตกต่ำคัก ก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผู้ใดเป็น เอ่อ เกษตรกรเลี้ยงวัวก็สู้สู้เด้อจ้าพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ